สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้รายการ PCRU Channel นะคะ พาคุณผู้ชมมาที่โรงเรือนของสาขาวิชาประมง คณะเทคโนโลยีการเกษตร และเทคโนโลยีอุตสาหกรรมค่ะ วันนี้สาขาวิชาประมงนะคะ มีกิจกรรมการเพาะพันธุ์กบนาค่ะ ซึ่งจะทำให้กิจกรรมนี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับนักศึกษา แล้วก็เป็นการเรียนรู้ของน้องๆ นักศึกษาสาขาวิชาประมงค่ะ เราไปดูกิจกรรมนี้แล้วก็ไปรับความรู้ในการเพาะพันธุ์กบนาด้วยกันนะคะ เชิญค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้รายการ PCRU Channel พาคุณผู้ชมมาที่สาขาวิชาประมง คณะเทคโนโลยีการเกษตร และเทคโนโลยีอุตสาหกรรมค่ะ เมื่อเราเดินทางมาถึงนะคะ อาจารย์ปิยพงษ์บางใบ พร้อมกับน้องๆนักศึกษาสาขาวิชาประมง ชั้นปีที่สาม และน้องใหม่ชั้นปีที่หนึ่ง ก็รอเราอยู่ค่ะ กิจกรรมการเรียนการสอนในชั่วโมงนี้ของน้องๆสาขาวิชาประมงนะคะ ก็คือการเพาะเลี้ยงกบค่ะ เป็นการขยายพันธุ์กบนานะคะ เพื่อสอนให้น้องๆนั้นได้รู้ถึงกระบวนการผสมพันธุ์กบนะคะ แล้วก็ขยายพันธุ์กบนั่นเองค่ะ ในวันนี้อาจารย์ปิยพงษ์บางใบนะคะ จะสอนน้องๆในการฉีดฮอร์โมน กระตุ้นไข่ให้กับกบเพศผู้ แล้วก็กบเพศเมียค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้พี่กระต่ายอยู่กับท่านอาจารย์ปิยพงษ์บางใบนะคะ แล้วก็น้องๆจากสาขาวิชา
ประมง
ประมงค่ะ มีพี่ปีสามแล้วก็น้องๆปีหนึ่งนะคะ วันนี้อาจารย์จะสอนน้องๆเรื่องของการเพาะพันธุ์กบนะคะ
ใช่ครับใช่
ค่ะมันมีขั้นตอนยากไหมคะอาจารย์คะ
ขั้นตอนในการเพาะพันธุ์กบนะครับ ก็เริ่มจากการที่เราจะต้องเตรียมพ่อแม่พันธุ์นะครับ ซึ่งพ่อแม่พันธุ์ของกบนานะครับ เราจะเลี้ยงข้ามปีเลย เพราะว่าเราต้องใช้พ่อแม่พันธุ์ที่มีอายุตั้งแต่หนึ่งปีขึ้นไปนะครับ ในการที่จะนำมาเป็นพ่อแม่พันธุ์สำหรับขั้นตอนในการเพาะพันธุ์กบนะครับ เราก็จะเพาะได้ในช่วงเวลาฤดูฝนนะครับ เริ่มตั้งแต่ ประมาณปลายเดือนกุมภาเป็นต้นไปนะครับ จนกระทั่งถึง ต้นหนาวปลายฝนต้นหนาวนะครับ เราก็จะหยุดเพาะก็ประมาณประมาณต้นเดือนตุลาคม เราก็จะหยุดเพาะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะมีห้วงเวลาในการเพาะพันธุ์กบประมาณสัก ห้าเดือนหกเดือนประมาณนี้นะครับสำหรับพ่อแม่พันธุ์นะครับ
ห้าเดือน ค่ะ
เราก็มีอยู่ประมาณอย่างละ สองร้อยตัวนะครับ ใช้ในเรื่องของการเรียนการสอนแล้วก็ เอาไว้แจกโรงเรียนที่นักศึกษาเราไปฝึกสอนนะครับ ของเอกวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีนะครับ ตรงนี้ก็สามารถ ทำหนังสือเข้ามาขอความอนุเคราะห์พันธุ์กบพันธุ์ปลาไปปล่อยได้นะครับ
อ๋อ ได้ด้วยนะคะ
สำหรับการเพาะพันธุ์กบนะครับก็หนึ่งในเรื่องของการเรียนการสอนของนักศึกษาสาขาประมงนะครับอันที่สองก็คือให้เขารู้จักขั้นตอนนะครับในการเพาะพันธุ์เพาะขยายพันธุ์ในการเลี้ยงในการอนุบาลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จนกระทั่งสามารถขายได้นะครับในส่วนของกบเนี่ยนะครับที่เราทำก็หนึ่งเพื่อให้นักศึกษานะครับเอกการประมงเนี่ยรู้ถึงขั้นตอนในการเพาะขยายพันธุ์สายพันธุ์กบนานะครับกบจานกบทูดหรือกบบูฟ็อกนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงในตัวนี้จะเป็นกบนานะครับซึ่งมีตามสภาพแวดล้อมทั่วไปนะครับของทุกๆจังหวัดนะครับในส่วนของการเพาะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรามีการแยกเพศผู้เพศเมียขอเพศผู้หน่อย
อันนี้คือตัวเมียค่ะคุณผู้ชม
อันนี้
ใช่ไหมคะเพศเมียนะ
เพศเมียนะครับ ลักษณะก็คือเขาจะตัวใหญ่กว่าเพศผู้นะครับ
ค่ะ
เราจะจับได้จากข้างๆเอียงนิดนึงเนี่ยครับข้างๆลำตัวนะครับเขาจะมีความสากของที่เราเรียกว่าตุ่มสิวนะครับ
ค่ะ อ๋อ
เนี่ยถึงช่วงฤดูนะครับเขาจะมีความสากมากนะครับลองให้ตายเอานิ้วอ่ามันจะมีสากๆเหมือนกระดาษทรายเลย
ค่ะ โอ้ใช่ใช่ค่ะ สากๆค่ะ
ใช่
ค่ะ
อันนี้จะมีเฉพาะช่วงฤดูผสมพันธุ์
อ๋อค่ะ
นะครับแต่ถ้าเกิดนอกฤดูแล้วตุ่มสากเนี้ยจะยุบลงจะมีความสากเพียงเล็กน้อยนะครับนี่คือการสังเกตจากภายนอกส่วนกบเพศผู้นะครับ
เพศผู้ค่ะ
กบเพศผู้นะครับเราจะสังเกตได้จากบริเวณใต้คางนะครับเขาจะมีกล่องเสียงนะครับสีดำๆตรงนี้อ่าตรงนี้
อ๋อเวลาร้องกลางคืนใช่ไหมคะ
เวลาเขาร้องปุ๊บมันจะพองออกมาด้านข้างปุ๊บ
อ๋อ นี่นะคะจะได้
อ่าใช่นี่คือการอ่าสังเกตนะครับ
ก็จะต่างกันตัวผู้จะตัวเล็กใช่ไหมคะตัวเมียจะตัวใหญ่
ใช่ตัวผู้ตัวเล็กตัวเมียตัวใหญ่นะครับแล้วก็วิธีการสังเกตอีกอันนึงก็คือให้เขาจับนะครับคำสองนิ้วอ่าต้องให้พรีเซนเตอร์ละสองนิ้วเอามาใส่ตรงนี้ใส่เข้าไปเดี๋ยวเขาจะรัด
ค่ะ
เอาเอาแนวแนวนี้นะครับ
เออนะครับน่าเขาจะรัด
โอ้ยมันมัน อุ้ยเขาเอ้ยเขา
นะครับเขาจะรัดเนี่ยครับเขาจะรัดอย่างนี้เลยนะครับ
อ๋อ
อันนี้คือวิธีการของเขาเพราะที่เขารัดอย่างเงี้ยเพื่อที่เอาไว้จับเพศเมีย
ค่ะ อ๋อ ไว้จับเพศเมียค่ะ
อ่าใช่นี่คือลักษณะของกบเพศผู้นะครับจากการที่เราแยกเพศผู้เพศเมียแล้วก็จะมาเข้าสู่กระบวนการในเรื่องของการเพาะขยายพันธุ์นะครับการเพาะขยายพันธุ์ก็ใช้สองวิธีหนึ่งเพาะแบบธรรมชาติก็คือจับใส่ลงไปในบ่อเพาะเพาะพันธุ์เลย
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วเขาก็จะจับคู่กันเองนะครับอันนี้คือช่วงต้นฤดูแต่ถ้าเกิดช่วงกลางฤดูเนี่ย บางตัวปล่อยไข่ไปแล้วนะครับแต่เรายังสามารถที่จะเอากบเพศเมียเนี่ยมาเพาะขยายพันธุ์ได้อีกเพราะว่าเขาปล่อยไข่ไม่หมด
อ๋อ
มันก็ยังมี
ค่ะ
ไข่ที่ยังอยู่ในท้องเขาเราก็ยังใช้ประโยชน์จากไข่ที่อยู่ในท้องเขาได้แต่คราวนี้
ค่ะ
ในเรื่องของความสมบูรณ์ของไข่มันยังไม่ดีเราก็ต้องมาฉีดกระตุ้นด้วยฮอร์โมนนะครับที่ใช้ทางด้านการประมงอีกทีนึงนะครับอ๋อไม่อยากอยู่กับพี่เขาแล้ว
<laughs>
นะครับก็ใช้ฮอร์โมนในการ
ค่ะ
ฉีดกระตุ้นเพื่อให้ไข่ของกบเนี่ยมีการพัฒนา ให้เร็วขึ้นนะครับพร้อมที่จะ
ค่ะ
รับในเรื่องของการผสมพันธุ์อีกรอบหนึ่งต่อไปนะครับเดี๋ยวสักครู่จะสอนในเรื่องของกระบวนการในการเพาะอีกทีนึง
ค่ะ ทีนี้เราจะมาดูนะคะว่าขั้นตอนการฉีดฮอร์โมนกบนะคะ จะยากไหม แล้วก็อาจารย์บอกว่ามีวิธีการสอนฉีดยาสัตว์ ในเรื่องของสาขาวิชาประมงด้วย แต่ว่าวันนี้อาจารย์จะสาธิตให้ดูก่อนนะคะ
อ่าใช่ครับ
ค่ะ หลังจากที่ฉีดฮอร์โมนเข้าไปแล้วเราจะใช้เวลาหนึ่งคืนใช่ไหมคะ
หนึ่งคืนครับประมาณแปดถึงสิบสอง
ค่ะ
ชั่วโมงนะครับปล่อยให้เขาอ่ารัดผสมพันธุ์กันเองภายในบ่อที่เราเตรียมไว้
ค่ะ แล้วก็จะออกมาเป็น ไข่กบ
ไข่กบ
ในวันพรุ่งนี้เช้าค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูการฉีดฮอร์โมนกระตุ้นกบให้มีการผสมพันธุ์กันก่อนนะคะ ค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
ครับก็ในการคำนวณฮอร์โมนนะครับในการฉีดเพาะขยายพันธุ์กบนานะครับก็ เราใช้ฮอร์โมน ซูแฟก ผสมกับ โมทิเลียมที่เป็นยาเสริมฤทธิ์นะครับในการเพาะพันธุ์กบนาครั้งนี้นะครับปริมาณที่เราใช้นะครับก็ความเข้มข้นของฮอร์โมนก็ใช้ประมาณ ยี่สิบ ไมโครกรัมต่อน้ำหนักกบ หนึ่งกิโลนะครับตอนนี้เรามีกบอยู่ หนึ่งจุดแปด กิโลนะครับแล้วก็เข้าสูตรคำนวณนะครับ ในเรื่องของความเข้มข้นของฮอร์โมนนะครับวันนี้เราใช้ที่ ยี่สิบห้า ไมโครกรัมนะครับต่อน้ำหนัก แม่พันธุ์กบ หนึ่งกิโลนะครับแล้วก็ได้คำนวณออกมา ได้ค่าความเข้มข้นในการดึงฮอร์โมนใช้ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สาม ไมโครกรัมนะครับก็ผสมกับ ยาเสริมฤทธิ์ที่เป็นโมทิเลียมนะครับเราใช้ หนึ่ง เม็ดหรือ สิบ มิลลิกรัมต่อน้ำหนักกบ หนึ่งกิโล ตอนนี้เราใช้มีกบเพศเมีย หนึ่งจุดแปด กิโลกรัมเราใช้ ปริมาณ สอง เม็ดนะครับหรือ ยี่สิบ มิลลิกรัมนะครับผสมกับสารละลายนะครับโดยใช้น้ำกันนะครับในการที่จะมาเพิ่มแล้วก็เจือจางความเข้มข้นของฮอร์โมนแล้วก็ละลายโมทิเลียมที่เป็นผงด้วยนะครับเราใช้อยู่ที่หนึ่ง ซีซีต่อน้ำหนักกบหนึ่งกิโลกรัมนะครับแล้วก็ใช้น้ำกันไป หนึ่งจุดแปด นะครับมิลลิลิตรหรือ หนึ่งจุดแปด ซีซีนะครับ ถ้าตามทฤษฎีจริงๆก็ต้องเอา หนึ่งจุดแปด ตั้งลบด้วย ความเข้มข้นของฮอร์โมนที่เราดึงฮอร์โมนออกมาใช้นะครับแต่นี้เรามีการเผื่อว่าเพราะว่าเรา ใช้สารละลายใช้ฮอร์โมนเราใส่ไปในครกบดยามันก็จะมีเปื้อนครกบ้างติดครกบ้างเวลาเราไล่ฟองอากาศบ้างมันก็จะมีการสูญเสียหรือสูญหายไปเราก็จะเพิ่มน้ำกลั่นอยู่ที่ประมาณ นิดหน่อยนะครับเพิ่มไป ศูนย์จุด หนึ่ง นะครับเพื่อให้ปริมาณสารละลายมันพอเพียงกับการฉีดแม่พันธุ์กบนะครับในครั้งนี้นะครับในส่วนของเพศผู้เราก็จะฉีดเช่นเดียวกันนะครับแต่ใช้ความเข้มข้นของฮอร์โมนเนี่ยน้อยกว่าเพศเมียนะครับ ทำไมเราถึงต้องฉีดเพศผู้ด้วยก็กระตุ้นความพร้อมนะครับของพ่อพันธุ์กบด้วยนะครับในการเพาะขยายพันธุ์ในครั้งนี้ครับ
การฉีดฮอร์โมนให้กับกบเพศผู้และกบเพศเมียนะคะ จะทำให้กบทั้งสองสายพันธุ์นะคะ ทั้งเพศผู้และก็เพศเมียนั้นมีการผสมพันธุ์กันนะคะ โดยอาจารย์จะนำกบที่ฉีดฮอร์โมนแล้วใส่ลงไปในถังนะคะ แล้วก็เปิดน้ำให้คล้ายๆกับมีฝนตก แล้วก็ใส่ วัชพืชลงไปนะคะสำหรับวัชพืชที่ใส่ลงไปในวันนี้ก็คือหญ้าขนนั่นเองค่ะ แล้วก็จำลองสถานการณ์ให้กบอยู่ในป่าหญ้า แล้วก็มีฝนตกลงมาทำให้กบนั้นไข่ออกมา แล้วก็จะนำไข่ของกบในวันนี้นะคะ ไปเพาะพันธุ์เป็นลูกอ๊อดเพื่อนำไปจำหน่ายค่ะ การเพาะพันธุ์กบนะคะ จะมีสองลักษณะที่สาขาวิชาประมงทำการเรียนการสอนให้กับน้องๆนักศึกษานะคะโดยวิธีแรกคือการฉีดฮอร์โมนเพื่อกระตุ้นไข่ให้กบเพศเมียนั้นได้มีการออกไข่ได้มากๆนะคะ มีจำนวนมาก ส่วนการเพาะพันธุ์ประเภทที่สองนะคะ คือการเพาะพันธุ์กบแบบธรรมชาติค่ะ คือให้กบเพศผู้และเพศเมียมีการผสมพันธุ์แบบธรรมชาตินะคะ แต่ว่าปริมาณไข่นั้นก็จะออกมาน้อยกว่าการฉีดฮอร์โมนค่ะ คุณผู้ชมคะ ลูกกบที่เพาะพันธุ์ออกมาแล้วนะคะ ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะคะ ลูกกบที่มีอายุประมาณหนึ่งเดือนนะคะ สามารถจำหน่ายได้ค่ะ ส่วนกบที่มีอายุมากขึ้นนะคะ ก็จะกลายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบ ซึ่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบเหล่านี้นะคะ ก็จะเป็นกบที่น้องๆจะมาใช้ในการเรียนการสอนต่อไปค่ะ คุณผู้ชมคะ การเพาะพันธุ์กบนาในวันนี้เป็นสูตรเดียวกันค่ะ กับที่สาขาประมงได้มีการเพาะขยายพันธุ์อึ่ง แล้วก็ปล่อยไปตามธรรมชาตินะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ชมคลิปนี้ และอยากจะได้รับความรู้เกี่ยวกับการเพาะพันธุ์กบนา หรือเพาะพันธุ์อึ่งเอาไว้รับประทาน สร้างเป็นอาชีพ หรือว่าปล่อยไปตามธรรมชาตินะคะ ก็สามารถขอรับความรู้ได้ที่สาขาวิชาประมง คณะเทคโนโลยีการเกษตร และเทคโนโลยีอุตสาหกรรมค่ะ ในสาขาวิชาประมงนะคะ ยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกหลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเพาะเลี้ยงหนอนโปรตีนนะคะ ที่นำมาเป็นอาหารของสัตว์ค่ะ แล้วก็มีการเพาะเลี้ยงปลาไหลนาด้วยนะคะ ติดตามเราได้ใน อี พี ต่อไป PCRU Channel ค่ะ สำหรับเทปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ